Genio เป็นระบบเตือนภัยภายนอกแบบไร้สายจาก OPTEX ระบบเตือนภัย Genio สามารถดูแลบ้านของคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน รวมถึงสถานที่ภายนอกเช่นสวนและสนามหลังบ้าน สิ่งนี้ช่วยให้ตระหนักถึงมาตรการที่สำคัญที่สุดสำหรับการรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน เพื่อปกป้องครอบครัวของคุณจากการตกอยู่ในอันตรายก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น Genio ใช้งานง่ายและสะดวก แค่เปิดระบบก่อนออกไปข้างนอกหรือก่อนเข้านอน เมื่อเปิดระบบถ้ามีผู้บุกรุกถูกตรวจจับโดยเซ็นเซอร์ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทันทีด้วยแอป Genio ในสมาร์ทโฟน สามารถใช้เสียงดังของไซเรนภายนอกเพื่อทำให้ขโมยตกใจและหนีออกไป ถ้าหากคุณใช้ พี ไอ อาร์ ที่มีกล้อง คุณสามารถตรวจสอบสถานการณ์จริงด้วยภาพได้ Genio ปกป้องทรัพย์สินภายในบ้านของคุณทั้งหมดรวมถึงบริเวณรอบรั้ว โรงรถ สวน ประตู หน้าต่าง และภายในตัวบ้าน แม้ว่าบางคนจะกังวลเกี่ยวกับสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดจากเซ็นเซอร์ภายนอก แต่ด้วยการทดสอบการประเมินผลิตภัณฑ์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปแบบ ทำโดยสมมุติว่ามีสภาพแวดล้อมการใช้งานที่หลากหลาย เพื่อลดสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดจนถึงขีดจำกัดสูงสุด ตัวอย่างเช่น การทดสอบในสภาวะหิมะตก การทดสอบในห้องควบคุมอุณหภูมิ และการทดสอบการตรวจจับร่างกาย เซ็นเซอร์คุณภาพสูงที่ได้รับการพัฒนาโดยอาศัยความเชี่ยวชาญจากความรู้ในสถานการณ์จริง เนื่องจาก Genio เป็นระบบเตือนภัยแบบไร้สาย สวนของคุณจะไม่ได้รับความเสียหายจากการติดตั้ง นอกจากนี้ไม่จำเป็นต้องมีเหล็กดัดบนหน้าต่างอีกต่อไป Genio Advanced นำเสนออุปกรณ์ที่สามารถขยายได้เพื่อสร้างระบบ Home Automation ผ่านเครือข่ายไร้สาย Zigbee คุณสามารถควบคุมความสว่างของแสงไฟ เครื่องปรับอากาศ ประตูโรงรถ และอื่นๆ โดยแอป Genio ใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน เมื่อเซ็นเซอร์มีการตรวจจับหรือการทำงานของระบบ ตัวอย่างเช่น ในห้องนั่งเล่น ในสวนและทางเดิน และประตูทางเข้าบ้าน เพื่อความปลอดภัยและชีวิตที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นของคุณ Genio Home Alarm System นี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Genio